เลยด้วยเอ่อได้เลยนะคะทุกคน
ลาบใจ มากขอบคุณค่ะบ่ได้นี่บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์บ่ได้ใส่อีหยังเลยนี่อันนี้กล้องสดๆเลยเด้อ
ตรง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 
กล้องสดๆเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นแหม
ตรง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 
บ่เคยบ่ได้ไล่บ่ได้ไล่ในเอ่อโทรศัพท์นี่ในเฟซบุ๊กนี่บ่บ่เฮ็ดส่วนมาก
ตบมือคาโลเก่งตบมือเก่ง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 เก่
แต่ว่าจักปีแล้วแต่ตัวจักกี่ปีกี่ชาติแล้ว
งเก่งอะป่ะ เก่งอะป่ะ เก่ง เก่ง คันเขียว
อัน
เออ
มันมีปัญหากดอันกดหัวใจหมู่บ่ได้มันเป็นหยังบุ
เด็กเก่งจังครับ
ไปอัน
ใช่
ทำปฏิกิริยากับหมู่บ่ได้แหม เลยเป็นขี้คร้านเป็นศูนย์ศูนย์เบิด
บ้านเริ่มแคบแล้วใช่ค่ะ ของเล่นเต็มเลยตอนนี้ เออตบมือเก่งนะคะเราเก่งเนี่ยถ้าเราเก่ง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 ไงครับเก่งตบมืออย่างนี้
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ตบมือตบตบ
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
ตบมือแปะแปะ
ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ
ตบมือแปะแปะ
สวัสดีแม่แป้ง
อืมว้าว
หน้าเด็ก หน้าเด็กมากมันบ่
หนึ่งห่อใหญ่ยี่สิบซองนะคะ
บ่เคยตัดผมสั้นเถื่อ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ใช้ครีมอะไรไม่รู้อ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ตัดผมสั้น
หนูจำชื่อไม่ได้ ไอ้ทุกคนคูปองดีดยังถ้าคูปองเอ้ยถ้าราคามันดีดหนูจะลงตะกร้าแล้ว
เจ้านายหาวครับ ย่างแต่ ย่างแต่สิอาบน้ำเกี่ยวย้ายที่เกี่ยวเฝ้าไปอาบน้ำแม่แป้ง
สามสามเก้า
แม่ก็เงิดคนอยู่ ไปอาบมันทางเข้าห้องน้ำซาละอืมย่าง
ไปไหนอะลูก
โวยวายย้ายพ่อย่างเข้าห้องน้ำหัวล้อเฮาแหม่
อยู่ไหนอะ ฮะ
สร้างสร้างเป็นคน
เพื่อเทของเรียนเขาไต่โซฟาไหนอยู่ไหนลูก ไหนอยู่ไหน ไหนอยู่ไหนคาโลทำนี่นี่อยู่นี่ นี่นี่
เล่นเป็นบ้าเป็นบอ
คาโลเนี่ย
ย้ายก็เป็น
นี่อยู่นี่ลูกมาเอาเร็ว
สิเป็นบ้าแล้ว
นี่เด็ก
สวยสวยจ้าแม่ใช่ไหม
คาโลเนี่ย
น่ารัก
ไม่ได้สุดเลยนี่
ทรงผม
ใครทำข้าวคาโลใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
คาโลใช่ไหม ไปเอาเร็วหนุ่นนุ่นนุ่น นุ่นอยู่นุ่นลูก
น่ารักจังค่ะลูก
อันนี้ไฟเบอร์เด็กเล่นไม่ได้เนี่ย
สู่บ่ได้ดอกสู่เจ้านายบ่ได้ดอก
ไฟเบอร์ เดี๋ยวมันจะบาด
เจ้านายอะสุดรอแล้วนะ
เอาก็ได้ เอาก็ได้เอาก็ได้
เบิดอยู่หัน
เอาก็ได้เอาก็ได้เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
อันนิ้วมือนิ้วตีนมันกระตุกปุตีปิ
ไปไม่ได้ฝั่งนู้นอะกระเบื้อง
อ่อนซ้อนค่ะ ตัดเล็บให้ยามไหนโอ้ยเล็บเพิ่น
ตบมือเก่ง
อ่อนซ้อนกูแนวอรด
เก่งเก่งเก่ง
ยามนอนเพิ่นเองเป็นแต่สร้างทุกคน
เออเก่งอะครับลูก
ยามเพิ่นจะลมณ์ดีนี่ปานเพิ่นสิบ่ให้จักเที่ย
ห่อเล็กสำหรับลูกค้าใหม่กดห่อเล็กได้เลยนะทุกคนนะดีครับคนหล่อ สวัสดีครับเร็ว
แซ่บแซ่บ
ไปไว้แห้ง
แกงใส่ผักติ้ว
ค้านนี่
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไป
เออ
เอาแว่นตาแป๊บหนึ่งนะ
เอา อยู่ไหนอะลูก ซุกเข้าไปอีกแล้ว
แว่นตาอยู่ไสวะ แม่เอาแว่นตาไว้ใส่บักหลา
นี่ไง ของใครครับ ของเด็กล่ะครับ
ไม่ใช่แว่นไม่ได้ปวดตาแล้ว เฒ่าแล้ว
อ่ะตบมือ
อืมโอ้ยจังสีนี่แม่
ตอนนี้มีคูปองอยู่นะทุกคนนะใครเป็นกรดไหลย้อนหรือว่าแบบท้องอืดท้องผูกเนี่ยแนะนำเลยให้กินไฟเบอร์วันละหนึ่งซองก่อนนอนนะคะ
นี่มันสวยนี่นะเฮ็ด บ่แต่งตัว
ฮัลโหลรถตับป้า
สวัสดีพี่น้องทางบ้านเหนือ
รถตับป้า
พี่น้องทางบ้านเหนือ
กินหนึ่งซองก่อนนอนได้เลยนะคะทุกคนไฟเบอร์หรือหลังอาหารมื้อหนักได้วันไหนกินชาบูกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้สิพาคาโลไล่
พกเลย
ไล่เล่นทางเฟซบุ๊กดอก
พกไปน้ำแล้วก็กินปั่นหมูกระทะชาบูแล้วก็ชงกินเลยไฟเบอร์
เวลาเพิ่นตื่นเพิ่นบ่ยากนะ
นะคะ ชงไฟเบอร์กินหนึ่งซอง หกถึงแปด ชั่วโมงถ่ายนะคะตื่นเช้ามาคือออกหมดออกเกลี้ยง
สวัสดีทุกคนนะคะ
สิเล่นโทรศัพท์หนูละจึง
สวัสดีที่ทุกคนที่ผ่านเข้ามา
จึงจึงจะจึงเอ้าจึงจึงจึงจะจึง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 จะจึง เริ่มบันเทิงใช่
แซ่บเด้อเนี่ยอยู่กรุงเทพก็ได้กินเห็ดละโงกเด้อ
นกเขา
แป้งรู้ไหมเห็ดละโงกโลเท่าไหร่
บินข้ามเขา ไม่ใช่โนจังหวัด
โลละหกร้อยจ้า อยู่ตลาดโลละหกร้อยจ้า
ไม่ใช่นกเราได้แต่แลมอง
โลละหกร้อย
ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ
สวัสดีค่ะคุณพัชราพร
ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ
อาหารเป็นแต่แซ่บ
ตัวผู้ขานรับจุกกูจุกกู
อ่า
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมอ
กับข้าวข้าวโล้นได้เฮ็ดเองมัน กินหมดซุมื้อ
ง ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ
บ่มีมื้อใดบ่หมด
สิไปแล้ว ทุกคนหนูลงไล่กันเลย
ทรงผมสวยน่ารักดี
ทุกคนไปแล้วนะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่บ๊ายบายครับพี่ๆก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะต๊อกแต๋ว
ย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
คือบ่อุ้ม
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะเพราะว่า ทั้งหลาน